สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูมาชม รถสาลี่ มาดูรถสาลี่ต่อพ่วง นะครับ นี่ รถสาลี่ต่อพ่วง ต่อพ่วงกับรถ แทรกเตอร์ คูโบต้า นะครับ ต่อพ่วงรถแทรกเตอร์คูโบต้า รุ่น L สามสี่ศูนย์แปดนะครับ มาดูครับ วิธีต่อนะ มาดูเพลา นะครับ ดูเพลาเห็นไหมครับเพลาก็จะเป็นเพลา ล้อหน้าของรถ เอ่อ อีซูเอลนะครับเห็นไหม เป็นเพลาหน้านะครับ เอามา ทำเป็นรถสาลี่ รถเทรลเลอร์รถสาลี่ บรรทุกมันสำปะหลังนะครับ เนี่ย นะครับโดยการหัน พลิกด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ แล้วก็เสียมเห็นไหมครับเสียมติดเลยนะ ด้านนี้ก็เสียมติดเลย เอาเหล็กทาบตัวหนึ่งแล้วก็เสียมติดเลย นะครับเสียมติดเลยไม่ให้หมุน นะครับ นะฮะ นะ ขนาดนี้ก็บรรทุกมันสำปะหลังได้ประมาณ สองตันถึงสองตันครึ่งนะครับ นะ มาดูวิธีใส่ล้อครับมาดูเพลา นะครับนี่ดูใกล้ๆเพลานะครับ อืม เพลานี่เราเอาเบรกออกนะครับเอาจานเบรกออกเลยนะ เอาจานเบรกออกนะครับ นะ ดูใกล้ๆสักหน่อยครับหัน ขึ้นด้านบนนะครับ หันเพลาขึ้นด้านบนเห็นไหม นะครับ นะ ทำแปลกนะครับทำแปลกมากเลยเพราะว่า มันหาเพลา หลังไม่ได้ก็เลยเอาเพลาล้อหน้าซะเลยนะครับ
เอาหน้ามาใส่หลัง
นั่นแหละวิธีดัดแปลง เขาทำโดยดัดแปลง นะ ดัดแปลงทำ นะครับทำทำเองกับมือนะ อันนี้ทำเองกับมือเลยนะครับ
ทำเองแก้เอง
ทำเองแกะเองบรรทุกเอง <laughs> อันนี้เป็นเพลาเพลาเอวนะครับเพลาเอว แล้วก็ดุมนี่ก็จะเป็นขอบ ดุมสิบห้า
แก้หลายบ่ได้เด้แก้หนักบ่ได้เข้าบ่ดี
นะครับ นะ บรรทุกกับ ใส่กับกระทะขอบสิบห้านะครับ นะ เอว รุ่นอีซูเอลนะครับ นะแต่ว่าการทำนะ ต้องดัดแปลงนะครับต้องใช้วิธีดัดแปลงเพราะว่าหา กระทะเอวมันมาไม่ได้นะ ไปซื้อมามันมีแต่เพลามีแต่เพลา นะมีแต่เพลากับดุมมา ไม่มีกระทะติดมา ทีนี้หากระทะไม่ได้ก็เลยเอา กระทะของ สิบสิบสี่นะครับนี่ กระทะขอบสิบสี่ แต่ว่าเพลาดุมเนี่ยดุมเป็นของเดิมอยู่เป็นของเอว สิบห้าอยู่นะครับนี่ แต่ว่า กระทะเป็นขอบสิบสี่ นะครับ เนี่ยกระทะนี้เป็นขอบสิบสี่นะครับนี่ เห็นไหม นะครับขอบสิบสี่เราก็ดูตรงนี้นะครับนี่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  ดูนี้ได้เห็นไหมครับนี่ สองศูนย์ห้า อาร์ สิบสี่ อาร์ สิบสี่ ซี นะครับ นี่คือ ยาง เบอร์ยางแล้วก็ขอบสิบสี่นะครับ นี่กระทะกระทะนี้เป็นขอบสิบสี่นะครับ แต่พอเวลาเอามาใส่ดุม มันใส่ไม่ได้รูมันไม่ตรงกัน ก็เลยใช้วิธีเจาะรูใหม่นะครับนี่ เห็นไหม เจาะรูใหม่เลยนะครับ นี่ นะรูเก่านี้เป็นรูของขอบสิบสี่มันไม่ตรงกับดุม ก็เลยใช้วิธีให้ให้ช่างกลึงให้โรงกลึงทำให้นะครับนะ เขาก็ปาดปาดหน้า กระทะสักเล็กน้อยนะครับเพื่อประกบ ประกบกับ ดุมให้มันเรียบๆพอดีกันแล้วก็เจาะรูนะครับ นะ ตั้งฉากให้ได้ระดับดีๆแล้วก็เจาะรูนะ เจาะรูหกรู นะครับเนี่ย หกรู มันก็ ถึงจะใส่ ดุมได้นะ ใส่กันได้นะครับทั้งสองด้านนะครับ ทำทั้งสองด้านเลย นะ
ไม่ใช่
ทีนี้ ค่าช่างโรงกลึงเขาเอาเนาะห้าร้อยนะครับ จับจับกล้องจับกล้อง จับกล้อง ลงมา นั่งลงมา เอาใส่เลย นะ ค่าทำห้าร้อยนะครับ ค่าช่างโรงกลึงเขาเอาห้าร้อย ทีนี้ วิธีใส่เราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ระวังนะ ใส่เข้าไปเลย นี่ เอียงเข้าไปอย่างนี้ นี่ เอียงเข้าไปอย่างนี้ นั่น ใช่ไหม น่ะเข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว นี่เอาลูกปืนมา นี่ลูกปืนอยู่หลัง เอาลูกปืนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เช็ดเช็ดดินออกก่อนเช็ดดินออกก่อน มีดินไม่ได้นะ มีดินไม่ได้ต้องเช็ดดินออกก่อน เนี่ยลูกปืนใส่เข้าไปเลย นั่น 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 ต้องใส่แหวนเข้าไปก่อน มันถึงได้ค่อยถูก ถูกต้อง แหวนเข้าไป
นี่ไม่ใช่เข้าไป
เอาตัวนี้ใส่เข้าไป อ่ะ อ่ะ เข้าไหม มันต้องเข้าสิ มันเข้าอยู่แล้ว เดี๋ยว ตั้งท่าถนัดถนัดหน่อย เนี่ย เข้าเข้าเข้า พอแล้ว เข้าแล้วตัวนี้ก็แหวน แหวนตรงนี้ใส่เข้าไป มันตรง ได้แล้ว โอเคแล้ว นี่ก็ใส่แหวนตัวนี้เข้าไป น็อต น็อตขันเข้าไป ได้ไหมตรงไหม ตรงไหม ได้บ่ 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 นี่มันจะตอบตรงนี้ได้ไหม เนี่ย เนี่ย เอา เนี่ย ตอนนี้ล็อกไว้ ไหนค้อนอยู่ไหน ค้อนด้านหลังมีไหม อุ้ย ไม่มีไม่เอาก็ได้เอ๊ะมา ส่องกล้องมาส่องกล้องมา เอาจบ จบแล้วเรียบร้อย แล้วก็ ใส่ตัวนี้ครอบเข้าไป เนี่ยเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อยจบเดี๋ยว เอาแม่แรงออก จบแล้ว จบเรียบร้อย เนี่ยค้อน
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรง
เอา
ร่ำรวยเงินทองจะได้กดไลค์กดแชร์ให้
พอแล้ว จบเลย